อย่างแรกนะครับ ให้เราทำการสร้าง layer ของสินค้าด้วยเครื่องมือ Object Selection Tool นะครับ คลิกไปที่สินค้าของเราจะขึ้นกรอบแบบนี้นะครับ จากนั้นกด Ctrl J หรือว่า Command J นะครับ เพื่อสร้าง layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง จากนั้นสร้างกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ขึ้นมาให้กว้างกว่าพื้นที่ของฉลากที่เราต้องการนะครับ แล้วปรับให้เป็นสีแดง แล้วก็ปรับ opacity ให้เป็น 30% เพื่อให้เราเห็นด้านหลังนะครับ จากนั้นคลิกขวาที่ Layer นะครับ แล้วก็ Convert to Smart Object ทีนี้ให้ทำการกด Command หรือ Ctrl T นะครับ แล้วคลิกขวาและ Distort เพื่อทำการปรับรูปทรงของตัวพื้นที่ฉลากของเรานะครับ ให้เข้ากับตัวสินค้า ซึ่งก็พยายามจัดให้ใกล้เคียงกับระยะของฉลากที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ จากนั้นพอได้ระยะคร่าวๆแล้วนะครับ ให้ทำการคลิกขวาอีกครั้ง แล้วก็ Warp ทีนี้ปรับเชฟให้เข้ากับรูปทรงให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีรูปทรงที่ทางโปรแกรมเนี่ยเลือกให้ แล้วก็เลือกรูปทรงที่ใกล้เคียงกับฉลากของเรามากที่สุดเนาะ แล้วก็ปรับอีกเล็กน้อยนะครับ เมื่อได้รูปทรงที่ต้องการแล้วนะครับ กด Enter ทีนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน layer ของ Smart Object นะครับ แล้วทำการลากรูปภาพของฉลากที่เราต้องการนะครับ เข้ามาใส่ใน layer นี้ เมื่อทำการปรับระยะเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการปิดแล้วกด save นะครับ แต่มันยังไม่เนียนเนาะ วิธีการที่จะทำให้มันเนียนนะครับ ให้เราไปที่ layer จากนั้นกดเปลี่ยน blending mode นะครับ เป็น multiply แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ ไปที่ layer นะครับ แล้วก็กด create clipping mask เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ mockup นำไปใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ